อึ้งเลยภาพล่าสุดน้องวินลูกชายวิลลี่ เยลหลีโตขนาดนี้แล้ว นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาน้องวินทายาทคนเดียวของพระเอกดังวิลลี่แม็กอินทอชและเยลหลีเยราดีน ซึ่งปัจจุบันโตเป็นหนุ่มหล่อวัย สิบสอง ขวบแล้ว โดยล่าสุดแม่เยลหลีได้มาอัปเดตภาพคู่ลูกชายพร้อมแคปชั่นว่า Mommy and Win สิบสอง year old and almost taller than mommy แม่กับวินอายุ สิบสอง ขวบที่สูงกว่าแม่แล้ว ภาพดังกล่าวคาดว่าสองแม่ลูกได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว เพราะก่อนหน้านี้วิลลี่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดังว่า จะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศที่อเมริกาเพราะว่ามีญาติอยู่ที่นั่นจะหาโรงเรียนอยู่ที่นั่นแล้วภรรยา ก็อาจจะไปด้วยเรายังอยู่ที่นี่ทำงานและจะบินไปบ้าง แฟนๆที่ได้เห็นภาพน้องวินต่างอึ้งไม่หายเห็นมาตั้งแต่เป็นเบบีจนวันนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว